ไปดูกรณีนายกดีกว่านะคะภารกิจของนายกที่เปิดเผยผลการหารือกับ JETRO นะคะช่วยให้ขอให้ช่วยดูแลนักลงทุนญี่ปุ่นในไทยเนี่ยโดยเฉพาะการเปลี่ยนผ่านไปสู่การผลิตรถยนต์ไฟฟ้า หลายบริษัทก็รับปากนะคะว่าจะพิจารณานะคะแล้วก็จะมาลงทุนเร็วขึ้น ยืนยันว่ารัฐบาลเนี่ยจะสนับสนุนต่อ แล้วก็บอกว่าประธานคูโบต้าที่ไปหารือกันมาเนี่ยทุกอย่างราบรื่นดีนะคะแล้วก็เล็งจะช่วยพัฒนารายได้ให้กับเกษตรกรไทยด้วยค่ะ พาคุณผู้ชมย้อนไปดูบรรยากาศเมื่อช่วง 14:30 น.ที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นในประเทศญี่ปุ่นนะคะที่เร็วกว่าบ้านเราประมาณ 2 ชั่วโมงเนี่ยแหละที่บริเวณหน้าลานพระราชวังอิมพีเรียลนะคะนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยถึงผลการหารือกับผู้บริหารองค์การส่งเสริมการค้าต่างประเทศของญี่ปุ่นหรือว่า JETRO นะคะแล้วก็ผู้บริหารบริษัทคูโบต้านายกบอกว่า JETRO เนี่ยนะคะเป็นกลุ่มนักธุรกิจที่จะติดต่อไปลงทุนที่ประเทศไทยก็ได้มาขอบคุณรัฐบาลที่ช่วยดูแลนักธุรกิจชาวญี่ปุ่นโดยเราหวังว่าจะมีการลงทุนอย่างต่อเนื่องซึ่งตนก็ให้ความมั่นใจไปว่าการลงทุนของนักลงทุนญี่ปุ่นเนี่ยนะคะก็จะได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลไทยต่อไปพร้อมย้ำว่าที่ผ่านมาเรามีความสัมพันธ์ดีมากกับญี่ปุ่นอีกทั้งยังมีชาวญี่ปุ่นกว่าแสนคนนะคะแล้วก็กว่า 6,000 บริษัททีเดียวที่มาทำงานในประเทศไทยฉะนั้นตรงนี้ทุกอย่างเรียกว่ามองตาก็รู้ใจอยู่แล้ว ผู้สื่อข่าวก็เลยถามนะคะว่าทาง JETRO เนี่ยอยากให้รัฐบาลสนับสนุนอะไรเป็นพิเศษหรือไม่นายกก็เลยระบุบอกว่าก็ดูแลนะคะในเรื่องระบบที่กำลังเปลี่ยนผ่านเป็นระบบรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่า EV เนี่ยแหละซึ่งที่ผ่านมารัฐบาลไทยก็มีการสนับสนุนอยู่แล้วและจากที่เมื่อวานนี้ได้มีการพบกับ 7 บริษัทยานยนต์ของญี่ปุ่น ตนก็ได้ความชัดเจนนะคะเรื่องนโยบายที่จะสนับสนุนแล้วก็ชี้แจงว่าอยากจะให้เข้ามาลงทุนเร็วขึ้นนะคะโดยหลายบริษัทก็รับจะไปพิจารณาต่อทางนี้ไทยยืนยันในเรื่องของสนธิสัญญาการค้าหรือว่า FTA ระหว่างไทย EU แล้วก็สหราชอาณาจักรนะคะที่ขับรถพวงมาลัยขวาตรงนี้ก็มีการยืนยันว่าจะเร่งเจรจาได้เร็วขึ้นเพื่อรักษาระดับการส่งออกรถยนต์ที่ผลิตในไทยเพราะโดยเฉลี่ยในประเทศนี้นะคะใช้เองก็ 30% แล้วส่งออก 70% ดังนั้นการที่เราเร่งในเรื่องนี้ให้เยอะขึ้นก็จะเป็นการย้ำว่าปริมาณการส่งออกรถยนต์ของญี่ปุ่นสามารถควบคุมได้ส่วนการเปลี่ยนขยับไปทำเรื่องโรงงาน EV ก็เร็วขึ้นในบางรายโดยเฉพาะอย่างยิ่งรถกระบะของ Isuzu แล้วก็ Toyota ด้วย ส่วนการหารือกับผู้บริหารคูโบต้านะคะว่าจะมีความร่วมมือทางด้านเทคโนโลยีเพื่อมาใช้กับเกษตรกรไทยอย่างไรบ้างนั้นเรื่องนี้นายกบอกว่าจากการหารือกับผู้บริหารของคูโบต้าก็ถือว่า เป็นการประชุมที่ดีมาก ซึ่งเราเข้าใจผิดว่าคูโบต้าเนี่ยขายแต่รถไถอย่างเดียว แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขามีเทคโนโลยีนะคะเรื่องการอัดแน่นพวกซังข้าวโพดที่ไปทำถ่านไร้ควันได้แล้วก็เชื้อเพลิง รวมถึงการเก็บเกี่ยวพืชของอนาคตและปัจจุบันในเรื่องของการไถและเก็บเกี่ยวข้าว ซึ่งทางคูโบต้าเนี่ยเขาทำได้ดีอยู่แล้ว แต่พืชในอนาคตของประเทศไทยอย่างเช่นถั่วเหลือง ไทยเนี่ยนำเข้าปีละล้านตัน แต่เราผลิตได้เองเพียงแค่หลักหมื่นนะคะ เนื่องจากว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเก็บเกี่ยวที่มันไม่คุ้มต้นทุน ฉะนั้นจึงพูดคุยกับทางคูโบต้าเรื่องนี้ด้วย เพราะว่าทางคูโบต้านั้นเขา มีเทคโนโลยีนะคะ มีเครื่องจักรที่สามารถช่วยลดต้นทุนได้ รวมถึงการทำระบบชลประทานในภาคการเกษตร ซึ่งระบบครบวงจรเกษตรกรรมทางคูโบต้าเนี่ยดำเนินการอยู่นะคะ มีการตกลงว่าไทยเนี่ยจะไปดูสถานที่ แล้วก็ให้ทางคูโบต้ามาช่วยกันพัฒนาตรงนี้ ก็จะเป็นช่องทางที่ทำให้เราเนี่ยเพิ่มรายได้ ในส่วนของภาคการเกษตรเป็น 3 เท่าภายใน 4 ปี ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ อีกทั้งประธานใหญ่คูโบต้าก็จะให้การสนับสนุนเต็มที่ นายกบอกว่าตนเนี่ยได้ขอให้คูโบต้าทำเรื่องการให้เงินกู้กับสัญญาเช่าซื้อมากกว่าการขายอย่างเดียว แล้วก็ให้ราคาดอกเบี้ยที่เป็นธรรม จะทำให้เกษตรกรไทยเนี่ยมีรายได้อย่างแท้จริง หลังจากนี้นะคะนายกบอกว่าทีมงานก็จะไปคุยกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ด้วยก็เป็นการส่งไม้ต่อนั่นเองค่ะ